สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มา Happy Birthday to me นะคะ ที่ร้านอาหาร
Seetime นะเป็นร้านอาหารที่แบบว่าบรรยากาศแบบ เห็นปะ นี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะแบบว่า เหมือนแบบมา ทะเลรีสอร์ทนะคะ มีสระน้ำอยู่ตรงกลางร้านนะคะ
เราจองห้องคาราโอเกะไว้อะค่ะ อยู่โซนนู้น เดี๋ยวเราจะพา ไปดูห้องคาราโอเกะที่เราจองไว้
นะคะฮัลโหลตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้อง ที่เราจะมาจัดเลี้ยงแล้วนะนี่ดูบรรยากาศข้างในห้องเรา นี่เป็นบรรยากาศข้างนอก นะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปทักทายแขกที่มาร่วมงานเรากันนะคะ ฮัลโหล
กินกันไม่เกรงใจเราเลยอะ เจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพ เพิ่งจะได้กิน ข้าวผัด อันนั้น แม่
เขาเปล่าไหม นี่น้องสาว
ไฮ เป็นลูกชายมาด้วยนะคะ เป๊ปซี่ อาหารของเรานะคะ จะสั่งมาเพิ่มฝั่งนี้มีส้มตำด้วยนะ เอาเจ๊
อร่อยมากค่ะ
ไป
กินไม่หยุดเลยอ่ะ
เปรี้ยว เอ็มนี่ชื่ออะไรนะ คุณไตรภพคุณไตรภพสวัสดีค่ะคุณไตรภพ จิกกี้จิกกี้เอ็มค่ะอีกชื่อหนึ่ง แล้วก็อันนี้ ดาว ว้าวแซบนะคะ ใช่ปะ ว้าวแซบหรือแซบเวอร์อะ แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรคะ
เหมียวค่ะ มินิเหมียวมินิเหมียวนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ ยังไม่ได้เริ่ม ร้องคาราโอเกะกันเลย เพราะว่า หิวกันมากนะคะ ดูไม่มีใครรอเรานะคะ เดี๋ยวเราต้อง ขอตัวไป กินอาหารก่อนนะคะ